ครับสวัสดีครับ สวัสดีเข้าสู่channel ของศน.สังคมนะครับ วันนี้คลิปนี้ก็จะมาพา ทุกท่านนะครับ มาทำ ภาพนะครับที่จะอัปโหลดขึ้นไปยังเพจ นะครับ สมมุติว่าเรามีเพจสร้างเพจขึ้นมานะครับ เราก็จะหาภาพนะครับที่เป็นปกของเพจนะครับ ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างก็อย่างเช่นตัวนี้นะครับ เป็นเพจของ กลุ่มนิเทศนะครับ ที่ผมเองได้สร้างไว้นะครับ เราก็จะมา เรียนรู้วิธีการสร้างกันนะครับ อันดับแรกเราก็เปิด มาที่ นะครับ Canva นะครับ Canva แล้วก็มาที่ตัวนี้นะครับ ส่วนหัวของ Google Classroom เราจะดัดแปลงนะครับ ดัดแปลงจาก ส่วนหัวของ Google Classroom เนี่ยนะครับ ให้เป็นปกของ เพจของเรานะครับ ก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ พอคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะมี ตัวอย่างขึ้นมาให้เราเลือก นะครับ ทางด้าน ซ้ายมือตัวนี้นะครับ ก็เราก็เลือกมาสักหนึ่ง หัวเรื่องนะครับเอ้ยหนึ่งแบบนะครับหนึ่งแบบก็เลือกมาง่ายๆนะครับ อย่างเช่นผมก็เลือกเอาตัวนี้ปุ๊บขึ้นมานะครับ เราก็จะได้ แบนเนอร์ของเพจนะครับขึ้นมา แต่ทีนี้ ขนาด นะครับ ขนาดของเพจ นะครับ ที่จะไปใส่ให้มันพอดีเนี่ย นะครับ ซึ่งผมเองก็ได้ลองทำแล้วแล้วก็ปรับนะครับ ก็จะได้ขนาดอยู่ที่ตัวนี้นะครับ เราก็มาปรับขนาดก่อนนะครับ ปรับขนาด จะอยู่ที่ 1,000 นะครับ คูณ 400 นะครับ พิกเซลนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ก็ ปรับขนาด ปุ๊บ โอเค ก็จะได้ ขนาด ของแบนเนอร์เพจของเรา นะครับ ก็จะประมาณตัวนี้นะครับ จากนั้นเราก็สามารถที่จะนะครับ ใส่ภาพ นะครับ แล้วก็พิมพ์ตัวหนังสือลงไปได้นะครับ ทีนี้ในส่วนของ ใส่ภาพก่อนนะครับ ใส่ภาพก็มาที่อัปโหลดนะครับ อัปโหลด ทีนี้เราก็จะมีรูปภาพนะครับ ที่เราอัปโหลดไว้อยู่แล้วนะครับ ถ้าไม่มีนะครับ ถ้ายังไม่มีท่านก็คลิกตรงนี้นะครับ อัปโหลดสื่อขึ้นมานะครับ แล้วก็ ค้นหานะครับ ค้นหาภาพที่ท่านต้องการนะครับ ขึ้นมา1ภาพ แล้วก็อัปโหลดขึ้นมา ตัวนี้ผมอัปโหลดไว้แล้วนะครับ ก็เป็นรูปของศึกษานิเทศนะครับ ขึ้นมา ผมก็คลิกขึ้นมา ก็ลบตัวนี้ออกก่อนนะครับ อันเก่าออกก่อนปุ๊บ ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ ก็คลิก แล้วก็ลากใส่เลยนะครับปึ้งนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ทีนี้มีหลายท่านสงสัยว่าถ้าอยากขยับไอ้รูปภาพตรงนี้ในกรอบที่เราลากมาใส่เราจะทำยังไง วิธีการก็คือดับเบิลคลิกนะครับ ดับเบิลคลิกที่รูปขึ้นมานะครับ ท่านก็เลื่อนนะครับ เลื่อน นะครับ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวา นะครับ ก็จะได้รูปภาพประมาณนี้นะครับ อันนี้คือการใส่รูปนะครับ แทรกรูป นะครับ ตรงนี้ลุงก็ใส่ตัวนี้เข้าไปด้วยนะครับ ของหน่วยศึกษานิเทศ นะครับปึ้ง นะครับ ก็ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการแทรกรูปนะครับ การแทรกรูป นะครับ ก็ทุกท่านก็ลองทำดูนะครับ ที่เหลือเราก็เป็นการ พิมพ์ตัวหนังสือนะครับ พิมพ์ตัวหนังสือกลุ่มนิเทศ ครับก็ขยายนิดนึงนะครับ ก็สามารถปรับแต่งตัวหนังสือสีนะครับ สีตัวนี้ก็ใส่ให้เป็นสีขาว จะใส่เป็นสีเข้มไปเลยอย่างนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็ใส่สปป.อุบลราชธานี เขต2นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในลักษณะที่ง่ายๆนะครับ ตัวหนังสือเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนฟอนต์ได้นะครับ เปลี่ยนฟอนต์ก็เลือกฟอนต์ นะครับที่เราอยากได้นะครับ ตัวนี้ ชอบแบบไหนท่านก็เลือกผมเอาตัวนี้แบบไอติมนะครับไอติม ง่ายๆนะครับ อันนี้ก็เป็นการสร้างนะครับ สร้าง แบนเนอร์ง่ายๆ ที่เหลือท่านก็ตกแต่งเองได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นใส่ข้อความตรงนี้นะครับ ใส่ข้อความท่านก็พิมพ์เข้าไป นะครับ ใส่ข้อความ นะครับ หรือท่านจะใส่พวก องค์ประกอบอื่นๆ เช่นรูปร่างเส้นนะครับ กราฟิกตัวการ์ตูนนะครับ ทีนี้เราลองใส่ตัวสติกเกอร์ดูสินะครับ สติกเกอร์มีอะไรบ้างลองคลิกดูนะครับ สติกเกอร์ เราก็สามารถที่จะมีสติกเกอร์ได้ หลายรูปแบบนะครับ นี่ก็ลองใส่ รูป คนวิ่งคนเดินดูตึ๊บอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ หรือจะใส่เป็นสัญลักษณ์ตัวนี้ก็ได้นะครับ ท่านก็ลองตกแต่งดูนะครับ ลองตกแต่งดู นะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ง่ายๆง่ายๆมากเลยนะครับ ก็ ตกแต่งได้ใส่ได้หมดนะครับ ตัวนี้ มีหลายตัวให้ท่านได้เล่นมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น กรอบข้อความ นะครับ ก็ใส่เข้าไปได้ อย่างนี้นะครับ นี่ ผมก็ลบตัวนี้ออก ใส่กล่องข้อความเข้าไปง่ายๆปึ๊บให้ดูสวยงามขึ้นมานะครับแล้วก็เอาตัวหนังสือใส่ปึ๊บ เปลี่ยนสีนิดนึง ให้มันเข้มหน่อยมันจะได้สวยใส่ตัวหนาเข้าไปหน่อยปึ๊บอย่างนี้นะครับ ง่ายๆมากเลยนะครับ เพื่อนๆก็ลอง ไปเอาไปทำนะครับลองเอาไปทำดูนะครับ ในของ Canva นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาพาทำนะครับวิดีโอง่ายๆนะครับส่วนคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้นะครับติดตามในคลิป